หน้าดูบานมากอะ
คิดว่าตัวเองยังดูดีไม่พออ่ะ
นิติพล MakeOver
อยากเกาหลี
สวยแล้วนะคะ แต่อยากสวยกว่านี้อีก นิติพล MakeOver สวยอย่างใหม่ไม่ต้องศัลยกรรม นิติพล MakeOver
เฮ้ย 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 ไม่เอาแล้วเหนื่อย
แค่นี้
อะไรพี่นุ่น เหนื่อยแล้วเหรอ นั่นไงแก่แล้วก็อย่างนี้แหละ
โหหลิว นี่เดี๋ยวจะโชว์ท่านี้เลยโหย
เฮ้ย
อ้าวนั่น
เป็นไร
ปวดหลัง
ปวดหลังเลยทีเดียว
ไม่ทันขาดคำเลย
โอ๊ย
อย่าปุ๊บพับปุ๊บพับแบบนี้อะไรยิ่งหายากๆอยู่นะ
โอ้โหเอ๊ะเออเดี๋ยวจะบอกว่าขึ้นลงบันไดอ่ะ ปวดมากอ่ะปวดหลังมากจริง
โอ้ไม่ใช่เรื่องนั้นอย่างเดียวอะนั่งหาแว่นแบบโอ้โห คิดว่าเอาไปไว้ไหนหาโอ้โหแทบตายที่ไหนได้นางคาดอยู่บนหัว
โอ้ย
ตัวป้าบนุ่น
นาทีประนามนะ
ความชรามาเยือนแล้วนุ่นดีใจด้วย
เอ๊ะไม่จริงอ่ะ
จริงๆนี่เป็นสัญญาณเตือนแล้วนะนุ่นว่าความชรากำลังก้าวล่วงเข้ามาหานุ่นแล้วนะ
ไม่จริง
แต่มันมีวิธีที่จะชะลอความชรายังไงให้ร่างกายและจิตใจเราเนี่ยชราแบบช้าๆอยากรู้ไหม
อยากรู้
ไปปรึกษาคุณหมอไปปรึกษาคุณหมอดีกว่าและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอแยมแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
เอ๊ะเนี่ยฝากมาถามคุณหมอค่ะว่ามันจะมีสัญญาณเตือนอะไรไหมคะในถ้าเราเริ่มเข้าสู่วัยชรา
ร่างกายก็อาจจะเหนื่อยง่ายขึ้นเนาะจากที่เดินขึ้นบันไดได้เยอะก็จะ
นี่เลยค่ะ
จำไว้นะเอ๊ะ
นี่เลยค่ะอ๋อเดินขึ้นบันไดเราก็จะเริ่มรู้สึก
อย่างอ๋อใช่หรือการลุกจากการนั่งนานอะไรอย่างเงี้ยใช่มีบ้างหรือว่าอาการมีหลงลืมบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นเยอะ
แล้วถ้าเป็นของรูปร่างหน้าตาล่ะคะ
ก็อาจจะมีการเจอสะสมของแดดทำให้ทำลายพวกคอลลาเจนอิลาสตินของผิวก็อาจจะทำให้ผิวยืดหยุ่นน้อยลงผิวแห้งลงเกิดริ้วรอยอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆหรือว่าที่เห็นชัดๆก็ตาม
อืมแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะมีวิธีแก้ไขได้ยังไงบ้างคะเพราะว่าทุกคนแน่นอนไม่อยากแก่อยู่แล้ว
ถ้าก่อนที่จะเป็นมากๆอาจจะกระตุ้นด้วยเครื่องบางชนิดนะคะที่เป็นกลุ่มคลื่นวิทยุมันจะกระตุ้นโครงสร้างคอลลาเจนหรือของผิวที่มันจะเสียไปตามอายุเนี่ยให้กลับคืนมาหรือว่าถ้าเป็นหนักๆแล้วก็อาจจะใช้ตัวโบท็อกซ์ช่วยก็จะช่วยตามเส้นริ้วรอยหลักๆที่เห็นชัดๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าอายุมากๆเนาะ
แล้วมันขั้นตอนการทำงานอย่างโบท็อกซ์นี่ทำงานยังไงนะคะ
โบท็อกซ์เป็นโปรตีนบริสุทธิ์สกัดนะคะไม่ได้เป็นนำมาจากเชื้ออะไรรุนแรงก็จะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นนะคลายตัวก็ทำให้มองจากภายนอกแล้วเห็นไม่เห็นเป็นเส้นใหญ่ๆชัดๆอะไรเงี้ยผิวก็เลยดูเหมือนย้อนวัย
เรารู้วิธีป้องกันและรักษาแล้วยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอสำหรับความรู้ดีๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้